มื้อนี้เสย พี่ว่าพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า นี่ นี่ สอง สาม โอ้ย ปูรูอยู่
เขาฮ้องว่าเห็ดแปน
เห็ดแปนเนาะ
แม่นครับ โอ้ ฝนตกอันนี้ นักของเด้นี่
นี่ อ้าว
นี่ นี่
โอ้
บ่อนมันได้นี่
โอ้ ตาย อ้าว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด
หน่วยใหญ่ๆ ยังอ่อนๆ
เจ็ดเด้อครับเด้อ เจ็ดเด้อ เอาปลากันหน่วย
ช่างเดี่ยวก็พ้อแล้ว ผีบ้าพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สองครับผม สามครับผม โอ้ย เอาสามก็เอาครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ มื้อนี้เสย ผีว่าพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า นี่ครับ เห็ดเผาะครับ โอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ โอ้ย มื้อนี้ฝนตก พากันมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ สอง สาม โอ้ย คักแล้ว คักแล้วครับ ได้สามแล้ว มื้อนี้ก็มากับเสกสกลนะครับนะ พรานป่าที่ว่าเก่งที่สุด มาวัดดวงเลยมื้อนี้ฮะ นี่ครับ เสกสกล หนุ่มเสกของเฮา ป้า คือมา นี่ นี่ นี่ครับ นี่
ได้แล้วเด้อ
โอ้ นี่ นี่ สามดอกแล้วผมฮะ
นี่ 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 เห็ดมันแปน ผมก็มา
นี่วิธีหาเห็ดเพิ่น
นี่
นี่
ดอกมันอ่อนโพดเด้อ ว่าสิบ่เอาละมันอ่อน
มันยัง มันยังอันนี้ โอ้ย หมากขี้หิน
นี่
เห็ดแปน เห็ดแปน
เห็นบ่
นี่ นี่ นี่ครับ เอา ปืด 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 มันสิมีหมู่มันอยู่บ่ เออ เป็นอันนี้ บ่แม่นหมากหินบ่นะ ทิ่ม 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 ทิ่ม
ทิ่มบ่ได้
โอ้ย เจ้าเนาะ โอ้ มีรถยนต์มาจอดนะครับ คนหลายอีหลี ปานเอาบุญรถ นี่คือบรรยากาศหาเห็ดนะครับ ฝนก็ตก ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ เฮาสิหาเลาะนี่ละ เหลือหูเหลือตาเขาพุ้นละจึงได้ เห็ดเผาะนี่มีแต่ยามนี่แม่นบ่ ช่วงนี้แม่นบ่ เป็นฤดูของมันเนาะ ตอนนี้กิโลตกกิโลจักบาทแล้ว เสกสกล
มันลงแล้วครับ อยู่ประมาณ 800 กับ
600 800 ลงแล้วนี่
ลงเลย
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาได้สามดอก อันนี้ก็สิได้ไปต้มน้ำใส่หลายๆ ละ <laughs> ว้า ย่างมาเพิ่นเจออีกแล้ว โอ้ ปูรูอยู่
เขาฮ้องว่าเห็ดแปน
เห็ดแปนเนาะ
แม่นครับ โอ้ ฝนตกกันนี่ ดอกพอดีเขางาม
มาน หากินมานปานมามานเนาะ
ครับ
อันมาแต่ตัดยาง เมียก็บังคับมาบ่
บ่ล่ะ
บ่พักบ่ผ่อนแล้วเนาะ
มาเองครับ
โอ้ เด้ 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 หน่วยใหญ่เด้ หน่วยใหญ่นะ นั่นเด้ เด้ เด้ ในมือน่ะ เออ เออ เออ
หมากหิน
หมากหินบ่ โอ้ โอ้ย หาเด้ หาเด้ ฮะ โอ้ย
เอาต้อง ดอกนี่
โอ้ย หมากขี้หินน่ะนะฮะ
บ่ ย่านว่าดอกมันแก่แล้วครับ
ตัวเดียวแล้ว
ฮะ เห็นอะไร
หนึ่ง โอ้
แล้วดอกนี้ตรงนี้ โอ้ มันแปลกเลยนี่
นี่ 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 ปลา
เยี่ยม
สาม สี่
ต้องมีแถวนี้ฮะ
ปลา
นี่
ห้า โอ้ มันปนกับหมากขี้หิน เจ้าเก็บ เก็บ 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 แล้วไปเลือกเอาแต่เฮือนบ่ได้บ่
โอ้ย มันก็หนัก หนักของเด้นี่
นี่ อ้าว
นี่ นี่
โอ้
โอ้ บ่อนมันได้นี่ เออ
โอ้ ตาย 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 จังเลยบัดนี้ครับพี่น้อง อ้าว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด
หน่วยใหญ่ๆ ยังอ่อนๆ
เจ็ดเด้อครับเด้อ เจ็ดเด้อ เอาปลากันหน่วยแก่นี่ก็เอาซะนี่มันแก่แล้ว
เอาใส่ของก็ไว้ครับ นี่ครับ วิธีหาเห็ดเผาะบ่แม่นง่ายๆ ครับ จะได้จังว่าแพง มันก็กว่าสิได้แต่ละดอกมันก็บ่แม่นง่ายๆ โอ้ ช่างเดี่ยวก็พ้อแล้ว ผีบ้าพ้อเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สองครับผม
2 ชั่วโมง พ้อดอก
อยู่คนละฟาก สามครับผม ได้สามครับ โอ้ย เอาสามก็เอาครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ อ้วนๆ สะสมไป นี่ครับ คนก็กำลังมา ฝนก็ตกครับ โอ้ พี่เพิ่นขึ้นมาแล้วผม โอ้ รถจอดเป็นแถวครับ เจ้ามาแต่บ้านไหนเอ้ย หึ ได้ได้แล้วบ่ พวกมาบ่ โอ้ มาแต่บ้านใดน้อนี่ เออ ตำบลโนนหอม ปาด โอ้ย มานำกัน ลงเดียวครับพี่น้องเอ้ย เออ นี่ก็คือยายกล้วยนะครับนะ ผัวมาเมื่อยแต่เก็บยางก็ยังได้ให้ผัวพามาครับ โพดแล้ว ยายกล้วยนี่เพิ่นก็สิหาตามร่องหินไป เก็บอีกแล้วครับ โอ้ย อีกแล้วครับ หมากหินบ่ หาทิ่มลงมานู่น อีกแล้วครับ ป้า โอ้ย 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 หนีก่อน พรานเสกเพิ่นเว้า สัญชาตญาณเพิ่นเว้า ต้องมีแถวนี้ โอ้ย
ตามสัญชาตญาณได้ผมบอกไว้แล้ว
มันเป็นไงยังเว้าต้องมี เห็นบ้งกือ หมายความว่าแนวใด เอ้า
หมายความว่ามันก็หากินเห็ด
มันหากินเห็ด มันได้กลิ่นมันบ่ โอ้ เออ กันกับเห็ดเลยนี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหวลงไปนะครับ เหวบ่ลึก เขาก็เอิ้นว่าเหว อาจจะมีถ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ โอ้ เว้านัวหัวม่วนไป ได้แน่บ่ได้แน่บ่ว่ากัน เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ทางใต้ เดี๋ยวสิลงไปข้างล่างพู้นล่ะครับ โอ้โห โอ้โห ลิบๆ
ครับ ลงไปตามขั้นบันได
ตอนนี้เสกสกลเพิ่นเว้าตามสัญชาตญาณนี่ ถ้าเห็นบ้งกือต้องมีเพิ่นเว้านะครับ ลุงศรีเพิ่นเว้าเห็นร่องน้ำนี่ต้องมี มันก็สอดคล้องทั้งสองคนนะครับ เพราะว่าบ้งกือนี่หากินเห็ด ผมเห็นบ้งกืออยู่ตะพู้นครับ เห็นตัวหนึ่ง ว่าสิลบขึ้นไปก็คงไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักกระเจียวเนาะนี่เนาะ นี่ครับ ขาวๆ นี่เด้ ขาวๆ นี่เด้ โอ้ย พอแล้ว ชั่วโมงนึงเจออันนึงก็เอา โอ้
ฟังเด้อ
โอ้ย แกว่งใส่หัวเมียเจ้าฮะ ลุงศรีเว้าตามร่องน้ำร่องหยัง มันเชื้อมันสิไหลลงมา มันก็สิเกิด
มีส่วน
เสกสกลเว้าบ้งกือนะครับ ผมเลยนำหาบ้งกือเลยนี่ครับ
กวาดออกมา
นี่คือหน้าผานะครับ โอ้ย สวยงามนะครับ มาสัมผัสธรรมชาติ เมียเบิ่งคลิปแล้วก็กินธรรมชาติแล้วเนาะ เมียเว้า โอ้ จังเลยครับ โชคไผหมานมันได้เบิ่งเนาะครับ คือกับเห็ดขนาด นี่จะเป็นถ้ำนะครับ นี่คือหน้าผา ตรงนี้ โอ้ สวยงาม สวยงาม สวยงามครับนี่ เฮาก็มาพักอยู่นี่เนาะ ตอนนี้ฝนตกนะครับนะ เป็นหน้าผา คือมีคนมาเฮ็ดไว้นะครับ แต่มันเป็นธรรมชาตินะครับนี่ โอ้ ตอนฝนตกนี่ โอ้ แปนนี่แสดงว่ามีคนมาพักมาอาศัยอยู่ได้ครับ มาเบิ่งด้านนี้ครับ นี่แหละการเข้าป่านะครับ โอ้ นี่ครับ เป็นหินพักอาศัยได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สิมี ไม้ขีดธูปเทียน สาธุ สาธุ โอ้ มีคนมาจุดธูปขอขมา เอ้า ลูกหลานก็มาหาอยู่หากินเด้อ อย่าตื่นอย่าท้วง ให้มันมานได้ ตบหูเขามา ตบตาเขาใส่ นี่ก็คือผนังถ้ำครับ จะมีแมงขี้สูด แมงน้อยๆ คล้ายๆ ตระกูลเดียวกับผึ้ง ด้านหลังก็เป็นถ้ำอีกนะครับ อยู่สามารถพักได้ ส่วนมากแถวนี้จะมีแต่ต้นผักหวานนะครับ หลายเลยนะครับ เราก็จะเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ เพราะว่าย้านหลงนะครับ ช่างเดี่ยวก็มา เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ไปเดี๋ยวตามไป ตามหมู่ไป หลังจากลงมาจากถ้ำนะครับนะ เพิ่นบ่ปากบ่ติงนะครับ เพิ่นพ้อบ่องเห็ดแล้วเพิ่นเว้า ตามสัญชาตญาณอีกแล้วครับ ผมก็บ่ไหวแล้วครับ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่นี่ครับ สัญชาตญาณเพิ่น นี่นี่ครับ นี่นี่นี่ กิ้งกือ โอ้ ผม
ดอกนะบ่ใหญ่
โอ้ เอาละ
โอ้ ลูกมันก็
เอา
ได้เนาะ
เพิ่นไปแล้ว
เออ เห็นกิ้งกือโลด โอ้ มันเป็นผีสังขึ้น
อ๋อ ครับ
โอ้
โอ้ โอ้ หน่วยเฮาหน่วยไข่
โอ้ ลูก
ต้องมีอยู่เด้
เบิ่ง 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 เบิ่งดูนี่ ลูกมัน
โอ้ ลูกมันแม่นเบิด เด้ เด้ ข้างใต้นั่น นั่น นั่น
ลูกมันทั้งหมดเลยนี่
อ๋อ
ตามสัญชาตญาณบ้งกือแล้วผมตามมันมา โอ้ กระเทิงผม
มันแล่นลงมาเลยบ่ เห็นเจ้า
หันหน้ามา ผมก็ต้องมา
โอ้
โอ้ ลูกมันผูก ผมสิถมไว้เด้อ ลูกมันผูก ป๋าเอ้ย
ควัด ควัด ควัดแล้วก็ถมเลยเนาะ
ครับ
ควัดอีกหน่อย
จักคือว่าเฮ็ดเอานี่แม่นบ่ป๋า ลูกมันผูก
ป้า
ดินแตกได้ โอ้ ขาวอันนี้แม่นปัดเลย
ลูกมันนี่เนาะ
แม่น
แม่มันนี่ซะ
แม่มันก็อยู่ในมือผม แล้วก็
ทางใต้ในหลืบเนี่ยมันจะบ่ไหลลงบ่เสื้อมัน มีแม่นบ่
เอาไป
เอาซะ โอ้ เพิ่นหมานนะครับ เพิ่นหมาน
เอ้ย ป๋านี่ นี่ก็เบิ่งดูนี่ โอ้
หมานตามสัญชาตญาณเพิ่นแหละ เป้า
เสื้อผม
โอ้ย
นี่
โอ้ ไข่ลูก ไข่มันเป้า
ลูกมันทั้งปัดเลย อันขาวๆนี่แม่น ตามสัญชาตญาณไหน
ควัด ควัด ควัดแล้วถมไว้
ผมถมไว้
โอ้ เดี๋ยว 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 ขาวๆนะ
โอ้ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่
เอา เพิ่นหมาน เพิ่นหมาน โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี่
ผ่านสิ ผ่านไปเบิด
ผ่านลูกผ่านเมีย ผ่านหากิน
ผ่านเบิดทุกอย่าง
เราก็มาเจอนี่ นี่ นี่ครับ สิ่งที่ผมตามหา เดินมา โอ้ น้ำใสเลยแหละ ฝนก็ตกปล่อยๆ นะครับ มีน้ำตกเล็กๆ โอ้ มีปลาพร้อม ตกไหลลงไปนะ นี่ก็เป็นระบบนิเวศของธรรมชาติ คนมาหาอยู่หากินกัน อาศัยน้ำนี่แหละ คลายความร้อน น้ำก็จะไหลลงมาทางพุ้นนะ ทางบนพุ้นครับ เป็นเหมือนลำห้วยอะครับ น่าจะ 2-3 มื้อละเนาะ นั่น
หินเหรอ
โอ้ หมากหิน โอ้ย ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ คนหลายอะครับ รถผู้ เบิ่ง มีแต่รถ เลย ขึ้นมาใกล้รถมอไซค์ละ เตรียมตัวจะกลับแล้วนะครับ ก็เลย เพิ่นเว้าหาเลาะๆ รถนี่ละ คือขัวหอยนี่ พรวนดินเอา
เบิ่งผลงานก็พอได้แกงอยู่เด้อ
ครับ มาเบิ่งดู เฮามา โอ้ เล็บ
ของงามอยู่ครับ
ของผมก็
ไปเบิ่งอยู่
ก็บ่ขี้ร้ายท้ายเปปานใดดอกครับ ปีละเทื่อมาหาครับ ประสบการณ์ก็บ่มี อาศัยพรานเสกนี่แหละครับ นี่ ดอกน้อยๆ เฮาฝังไว้แม่นบ่
บ่แล้ว
เอา
ก็ถือไว้ก่อนแล้วเนาะ
โอ้ เจ้านี่เป็นคน
<laughs> เป็นคนหากินดี ดอกน้อยๆ ผมก็ อ้าว มันกินได้ ผมก็เอาไป
บางคนเขาก็สิฝังไว้ครับ แบบลุงศรีลาวสิฝังไว้นะครับ ฝังไว้อีก 3-4 มื้อเราก็ขึ้น ฝนตกเราก็ขึ้นไป มันใหญ่พอดี
ผมก็สิปลูกไว้ในนี่เด้อ เอาของผมเด้อ ปลูกไว้แล้ว
นี่ครับ ผมท้วงได้ครับ เพิ่นยังไว้นี่ครับ อันเด้ เด้ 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 เมื่อกี้นี่ นี่ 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 นี่
ตาดีแท้เจ้า โอ้ นี่ แม่น แม่น
นี่ นี่ นี่ครับ หมดแล้วครับ
จั่วเลย พอดีเด้นี่ เด้นี่ อันนี้จะบ่พังเด้อ
มันสิผสมผสานกับหมากขี้หินนะครับ เด้ เด้
ใส่
เมื่อกี้นี่ นี่
หมากหิน ดอกแก้
นี่ครับ แบบนี้แหละครับ การหาเห็ดเผาะบ่แม่นง่ายๆ เป็นหยังมันจั่งแพง เป็นหยังจั่งนั่น ถามเพิ่นแล้ว
ผมบ่ขายเด้อ
มาจากศรีสงครามก็มีนะครับ ศรีสงครามนครพนมนะครับ บ้านแพงก็มี พากันมา ทั้งร้อยเอ็ดก็มี กาฬสินธุ์ก็มี พากันมาหา มันเป็นเหมือน มันเป็นตลอดเดือนนี้ก็เป็นคล้ายๆ เทศกาลเนาะ ก็เลย พอมีการลงเฟซลงไลน์มาก็เป็นการสื่อสาร คุมื้อนี้มันกว้างไกลแล้วก็เพิ่นก็พากันมาครับ รู้จัก ก็เดี๋ยวช่างเดี่ยวก็สิได้หาลงไปถึงรถนะครับ ก็ถือว่าฝีมือมื้อนี้ ผลงานมื้อนี้ เข้าท่า บ่เสียเที่ยว มากับพรานเสก ได้ความรู้หลายอย่าง โดยเฉพาะกิ้งกือ <laughs> หากินนำกิ้งกือแล้วครับ
ได้ผลดีอยู่เด้อ
ได้ผลดีแม่นบ่
ครับ
เป็นจั่งใดก็กิ้งกือเป็นจั่งใดก็
คือหันหน้าไปทางใดล่ะ นำเลย มันไปหากินเห็ด
มาให้มันเบิ่งมันหันหน้าไปอีก
แม่นครับ ถ้ามันหันหลังก็แปลว่ามันกลับ
มันกลับ มันได้กินเห็ดเนาะ
แม่น แต่ว่าสายๆ สิบ่ได้เด้ สายๆ นี่คือมันกินอิ่มแล้วนะ มันกินอิ่มแล้วมันสิเมือนอน
อ๋อ
นี่
กิ้งกือก็นอนติ
นอน แล้วเนาะ คนก็ยังนอนเนาะ
โอ้โห เก็บเอา เก็บเอาแล้วครับ นี่
คนเห็น
เขาหาแล้วครับนี่ นี่ ส่วนมากนะครับ เพิ่นเว้าตามเคล็ดลับเพิ่นก็อีก ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ใกล้รถนี่เขาสิข้าม สามแล้วครับ อยู่ตรงนี้ โอ้
ยังสิได้อีก
แม่นบ่
ครับผมมือ
นะครับ นี่ก็คือวิธีการหาเห็ดนะครับนะ บ่เป็นตาเชื่อก็ มันก็ โอ้ ก็ได้ผลอยู่ละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศการหาเห็ดเผาะที่ว่าแพงที่สุดเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยนี่ ก็ได้มาหาด้วยตัวเองแล้วครับ มันบ่แม่นคอนเทนต์นะครับ อันนี้ของแท้เลย ของแท้เลย มาหาด้วยตัวเองนะครับ บ่เชื่ออีกว่าเขา มันคือแพง ก็เลยต้องได้ลงมือด้วยตัวเอง
สาเหตุที่มันแพง
หายากอีหลีครับ แล้วก็นู่นเบิ่งผสมผสานกับหมากหินอีก ก็เลย จักอันใดเป็นหมากหิน จักอันใดเป็นเห็ด ขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ โอ้ ได้ความรู้หลาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม เอา ช่างเสก สวัสดีหนู
สวัสดีครับ
ครับ